สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ารุ่นสร้าง โรงพยาบาลโคกโพนะครับผม รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่ A นะครับ เนื้อที่สร้างเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าเนื้อนะครับมีเนื้อนวะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคและเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองทิพย์พิมพ์ใหญ่นั้นนะครับจะสร้างจำนวนนะครับ สามพันห้าร้อย องค์นะครับผม ไม่มากไม่น้อยนะครับ กำลังดีนะครับผมแบบนี้เนี่ยราคาเดินได้ขยับได้ในอนาคตนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมนะครับยุคกลางเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่นิยมที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดยุคกลางนะครับ สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันก็มีอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยที่สมาคมรองรับนะครับสามารถนำไป ส่งประกวดได้นะครับผม นำไปส่งประกวดได้นะครับ พระรุ่นนี้ องค์นี้นี่สวย มากๆอีกหนึ่งองค์นะครับ ผิวนั้นสวยมากนะครับ สวยจลัดเลยนะครับตรงนี้ ก็เรียกได้ว่าหนึ่งร้อยองค์จะเจอสักองค์นะครับผิวแบบนี้ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ สภาพดีนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนั้นดีจริงนะครับผม พิธีการปลุกเสกนั้นเรียกได้ว่านะครับเป็นพระพิธีใหญ่ แห่งยุคนะครับผม สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึงสามวันสามคืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ดังๆนะครับ เอ่อจากเอ่อแดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกแบบมากมายคับคั่งนะครับเยอะจริงนะครับ พระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกเยอะจริงนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยที่จองกันทีแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่า เนื้อสตางค์เก่านะครับผมเพราะว่ามีส่วนผสมของสตางค์เก่าเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่า ก็จะพระเนี่ยจะมีหลายผิวนะครับบางองค์ก็ดำปิดปีเลยแต่ส่วนมากเนี่ยพระรุ่นนี้จะดำนะครับ เพราะว่า โดนมือดอนหรือว่าตอนหล่ออะไรอย่างเงี้ยคือพระคราบดำเยอะมาก สวยๆแบบนี้นี่ผมบอกเลยนะครับว่าหนึ่งร้อยองค์จะเจอสักองค์นะครับ ต้องเฟ้นหาเลยนะครับผม พบน้อยจริงนะครับ แล้ว ผิวเขานี่นะครับ เดี๋ยวผมหยิบออกมาส่องให้ดูแล้วกันนะครับนี่ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกปีกกว้างนะครับองค์พระเนี่ยก็จะล่ำแล้วปีกพระเนี่ยก็จะฟ้างนะครับ ทองทิพย์เนี่ยหาสวยยากจริงนะครับ ถ้าคนที่เล่นเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าทองทิพย์สวยๆเนี่ยหายาก ฝาเนื้อเงินสวยนะครับ เนื่องจากพระเนี่ยก็อายุเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็ อีกแป๊บเดียวเนี่ยก็อายุพระเนี่ยสามสิบปีแล้วนะครับ ก็ พระผ่านกาลเวลามานะครับแล้วผิวเนี่ยเป็นเนื้อแบบ ทองทิพย์เนี่ยพอ โดนมือสัมผัสอากาศอะไรแบบนี้เนี่ยจะดำนะครับ แต่ว่านี่องค์นี้นี่แบบโอ้โหดูผิวนะครับ สุดนะครับผม แต่เป็นบล็อกปีกกว้างนะครับ ลำตัวพระเนี่ยจะเท่าๆกับบล็อกทองคำนะครับแต่ปีกด้านข้างเนี่ยเขาจะใหญ่ฝ่านะครับ อันนี้เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับบล็อกทองคำ สังเกตนะครับว่าตัวองค์พระเนี่ยเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าปีกบล็อกทองคำเนี่ยจะแคบฝ่านะครับส่วน บล็อกปีกกว้างเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาจะมากกว่า ระดับมิลนะครับผม ต้องเอาพระมาประกบกันนะครับจะฟ้างฝ่าจริงนะครับผม บล็อกเนี่ยผมไม่ได้แบ่งเองนะเขาแบ่งกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ นี่ปีกกว้างนะครับ เบบเบบ พระถือว่าเป็นพระที่สวยจัดอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วองค์นี้โค้ดด้านหลังนี่ เต็มเปี้ยนะครับ ด้านข้างหล่อเต็มนะครับ องค์นี้ถ้าอยู่ในเลี่ยมทองนี่อลังการเลยนะครับ พระเมื่อเป็นพระหล่อแล้วนะครับ จะทำการตัดช่อแล้วเขาก็จะแต่งด้วยหินเจียนะครับนี่มีรอยแต่งด้วยหินเจีย ฟึบ พิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับ มีหลุมตรงนี้นี่ทุกองค์ โอ้โหน้ำผิวน้ำทองสู้กล้องดีเหลือเกินนะครับตรงนี้ ร้อยองค์เจอองค์นะครับแบบนี้ยอดยอดเลยนะครับผม พายอดยอดเลย ตำหนินะครับหลุมเล็กๆที่สองนาฬิกาเส้นขีดขนาดบนโลกสี่ห้าเส้นตรงนี้นะครับ เมื่อบิดเอียงมาเนี่ยเราจะเห็นสองเส้นนี้นะครับนี่นี่ จะมีสองเส้นเอียงๆ แล้วก็มี คำว่านะครับโค้ดคำว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับยี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับผม <coughs> ส่องให้ดูนะครับเนื้อสวยนะครับ ปากเป็นกระจับนะครับ น้ำทองเนี่ยเห็นไหมครับแน่นๆ แต่เมื่อตอนส่องไปเนี่ยแสงมันจะกดดูมืดนะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยพระสว่างนะครับ ริ้วจีวรคมๆสังกติคมๆนะครับ เนี่ยพอส่องไปแล้วแสงมันกดนะครับ คูณยี่สิบเท่านะครับ เนี่ยเขาจะมีคราบแดงๆสตางค์เก่าตรง เหนือบัวด้วยนะครับบัวเต็มทุกเม็ด เนี่ยแต่ผิวจริงเนี่ย แบบนี้เลยนะครับนี่แต่เมื่อส่องไปแล้วเนี่ย ช่องกล้องรูรับโทรศัพท์เนี่ยมันปรับแสงนะครับ มันก็จะบีบให้มืดลงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันสะท้อนแล้วมันส่องไม่ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นสตางค์เก่านะครับส้มๆแบบนี้เนี่ย แล้วเนื้อทองทิพย์เนี่ยตอนหลังรู้สึกว่าจะเก๋เยอะเหลือเกินนะครับ มีคนผมส่งผมมาถามทุกวันจนผมตอบไม่ไหวนะครับ ไปเจอในตลาดสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยก็โทร ส่งให้ผมดูโทรให้ผมรีบตอบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับ คือต้องศึกษาจากช่องผมไปให้ดีนะครับค่อยๆตั้งใจดูนะครับว่า พิมพ์พระเป็นแบบไหนเนื้อแบบไหนโค้ดแบบไหนนะครับ <coughs> ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนไปนะครับทุกคน นั้นทันกันหมดนะครับไม่มีใครตกราคาให้หรอกนะครับผม มีแต่คนแกล้งโง่เพื่อที่จะ หลอกเอาตังเราแหละนะครับ เขาก็บอกเขาไม่รู้นะครับจะวัดดวงก็วัดไปนะครับแปดร้อยพันสองพันห้านะครับ พระว่าพระเกนั้น ไร้มูลค่านะครับผม นี่โค้ดทอมหาพรหมจะตอกด้านบนนะครับโค้ดชัดมากนี้ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้าเนี่ยสังเกตนะครับว่าส่องไปแล้วมันจะดูมืดๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ พระไม่ได้มืดนะครับ เนี่ยเทียบให้ดูก็ได้นะครับ กับนวะเลยดำๆนะครับ <coughs> จะได้ชัดๆแจ้งๆนะครับ คือพระในน้ำทองสุดจริงนะครับ อยู่ในกรอบทองนี่ หล่อเลยนะครับใส่กับสร้อยทองสักสองสามบาทนะครับ องค์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับ ตรงนี้เป็นพระแบบน้ำทองวิดวาด ก็ พระดีพิธีใหญ่นะครับ เจตนาการสร้างดีแล้วก็พระสวยด้วยนะครับ อนาคตก็ยังสามารถ ราคานี่ขยับได้อีกเยอะนะครับองค์นี้นี่มาพร้อมนะครับกล่องเดิมๆนะครับ พระไม่ผ่านการใช้งาน นี่ถ้าแบบชอบเตารีดอยากหาพระแขวนติดคอสักองค์หนึ่งแท้ชัวร์ๆแบบมั่นใจนะครับ ไม่ต้องไปถึงศูนย์ห้า ราคาสามแสนห้าแสนล้านหนึ่งเอาแบบนี้ก็ได้นะครับไม่แพงมากนะครับผม ก็เน้นสวยๆไว้องค์หนึ่งเอาให้ถูกใจก็องค์นี้ก็คือคำตอบนะครับ ก็สำหรับองค์นี้พร้อมกล่องเดิมนะครับผมนั้นเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับผม สนใจโทร ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับ ห้าสี่หนึ่งสามหกหก เชษนะครับรับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้กับ เพื่อนๆพี่ๆนั้นนะครับได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ